بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ประสบกับท่านพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการทุกท่านนะครับ พี่น้องครับในรายการ กิตาบมือบนเดอะซีรีส์นะครับเป็นการนำเอาเนื้อตำรับตำราที่พี่น้องได้มีส่วนร่วมในการบริจาคมาเนี่ยนะครับมาเรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษาไปพร้อมๆกันสำหรับซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ของอะกีดะตุตเตาฮีดนะครับเป็นหนังสือที่ว่าด้วยเรื่องที่เกี่ยวกับหลักความเชื่อเป็นหนังสือที่อธิบายถึงสิ่งที่เป็นอะกีดะห์เตาฮีดนะครับซึ่งเขียนโดยเชคซอเลห์ฟอซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์ ก็ถือได้ว่าเป็นหนังสือที่เป็นหนังสือปัจจุบันสมัยใหม่นะครับเป็นหนังสือปัจจุบันหนังสือสมัยใหม่แล้วก็ แน่นอนว่าเป็นหนังสือที่เมื่อเป็นหนังสือปัจจุบันหนังสือสมัยใหม่เนี่ย เหตุการณ์อะไรต่างๆมันก็ค่อนข้างที่จะ เป็นเหตุการณ์ตรงนะครับเนื้อหาในหนังสือมันก็จะตรงกับเรื่องราวใน ปัจจุบันได้อย่างดีงามอย่างมากมาย นะครับพี่น้องครับในครั้งนี้เราอยู่ใน ตอนที่2ซึ่งในครั้งแรกเนี่ย นะครับเป็น บทที่1บทที่1แล้วก็เป็นบทที่1แล้วก็เป็นบทย่อยที่1อีกทีหนึ่งนะครับนั่นก็คือการอธิบาย ในรายละเอียดที่เกี่ยวกับคำว่าอะกีดะห์หรือว่าความสำคัญของมันแล้วก็อะกีดะห์เนี่ยนะครับมันคือสิ่งที่เป็นรากฐานของทุกสิ่ง ถ้าหากว่าอะกีดะห์ดีรากฐานดีแน่นอนว่าอามันที่ทำเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้อามันของเราเนี่ยถูกต้องถูกตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ซึ่งคราวที่แล้วเราได้ ผ่านเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับว่าอะกีดะห์มีความสำคัญมากๆท่านนบีได้อยู่ที่มักกะฮ์แล้วก็ได้เรียกร้องนะครับหลังจากการถูกแต่งตั้งเป็นนบีเป็นรอซูลเนี่ยท่านก็เรียกร้องสู่หลักอะกีดะห์ตรงนี้เนี่ยนะครับ13 ปีด้วยกันก่อนที่เรื่องต่างๆที่เป็นฟัรดูนะครับที่เป็นในส่วนของ หลักปฏิบัติเนี่ย ค่อยๆทยอยลงมาทยอยลงมาอย่างเช่นก่อนการอพยพก็ละหมาดลงมา ถือศีลอดก็จะไปตอนที่อยู่ที่นครมะดีนะห์ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่2หรือว่า ชะรีอะห์อื่นๆหรือว่าบทบัญญัติอื่นๆก็จะทยอยลงมาซึ่งมันมาหลังจากที่เป็นการปูพื้นฐานอะกีดะห์ให้แน่น ให้มั่นคงให้หนักแน่นแล้วนั่นเองนะครับพี่น้องครับในส่วนของ ฟัสลุสซานีก็คือบทย่อยที่2นั้นก็คือเกี่ยวกับการบายานในสิ่งที่เป็นมาซอดิรเตาฮีดมาซอดิรอะกีดะห์แหล่งนะครับแหล่งที่มาของอะกีดะห์แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะได้พูดถึงสิ่งที่เป็นมันฮัสซัลัฟนะครับในการที่จะรับอะกีดะห์มาปฏิบัติในการที่จะรับอะกีดะห์นั้นมา ใช้ใน ชีวิตประจำวันในเป็นแนวทางวางเป็นแนวทางเอาไว้นั่นเองพี่น้องครับ แน่นอนว่าอะกีดะห์เนี่ยนะครับอัลอะกีดะตุ เตาฟีกียุนอะกีดะห์เนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเตากีฟียะห์นะครับเป็นเตากีฟียะห์คำว่าเตากีฟียะห์เนี่ยคือสิ่งที่ หยุดหมายถึงว่าเรื่องอะกีดะห์เนี่ยเป็นเรื่องที่หยุดเอาไว้ นะครับเท่าที่จะมีตัวบทมาอธิบายมาบอกมากล่าวในเรื่องนั้นเช่น เราพูดถึงเรื่องวิญญาณเราพูดถึงเรื่องยินเราพูดถึงเรื่องชัยฏอนแน่นอนนี่เป็นเรื่องอะกีดะห์ซึ่งแน่นอนเมื่อเป็นเรื่องอะกีดะห์แล้วมันก็คือเตากีฟียะห์เตาฟีกียะห์ก็คือเราจะไปอธิบายวิญญาณเองโดยที่ไม่ได้มีบทบัญญัติมาบอกไม่ได้เราจะอธิบายเรื่องมลาอิกะห์เองโดยที่ไม่มีบทบัญญัติมาบอกไม่ได้เราจะอธิบายเรื่องยินเองโดยที่ไม่มีบทบัญญัติมาบอกนั้นก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นแล้วฟาลาตัสบุตุอิลลาบิดะลีลมินัชชาริก็คือว่า อะกีดะห์เนี่ยจะไม่ถูกยืนยันนะครับเว้นแต่ว่าด้วยกับหลักฐานที่มาจากผู้ที่วางบัญญัติ ผู้ที่วางบัญญัติ แล้วก็ไม่มีพื้นที่ ในเรื่องอะกีดะห์นี้ในการที่จะใช้บิรรอยีวัลอิจติฮาดีในการใช้สติปัญญาใช้ความคิดแล้วก็ใช้การวินิจฉัยใช้สติปัญญาใช้ความคิดใช้การวินิจฉัยไม่มีนะครับและก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับจากตรงนี้เองเนี่ยเป็นการบอกให้รู้ว่าเพราะฉะนั้นแหล่งที่มาของอะกีดะห์เนี่ยนะครับมาซอเดรของมันเนี่ยแหล่งที่มาของมันเนี่ย ถูกจำกัดเอาไว้มักซูเราะห์ถูกจำกัดเอาไว้อาลามาจาอะฟินกิตาบิวะซุนนะห์ถูกจำกัดเอาไว้ ให้มีมาในกุรอานแล้วก็ในซุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นหมายความว่าอะกีดะห์เนี่ยนะครับหลักเลยหรือว่าแหล่งที่มาเลยก็คือในกุรอานแล้วก็ในซุนนะห์ เพราะว่าอะไรครับพี่น้องเพราะว่าไม่มีคนใดคนหนึ่งที่จะ รู้ยิ่ง ในเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งในเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมายะญิบุละฮูวะมายุนัซซะฮูอันฮูนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าอะไรที่จะต้องจำเป็นเชื่อต่ออัลลอฮ์แบบนี้นะสิ่งที่จำเป็นต่ออัลลอฮ์นะหรือว่าสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องอัลลอฮ์เนี่ยจะต้องบริสุทธิ์จากสิ่งเหล่านั้นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับไม่มีใครรู้ได้เลยไม่มีใครรู้ดีเลยในเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกจากพระองค์เองนอกจากพระองค์เองผู้ที่วางบทบัญญัติหรือแม้กระทั่ง วะลาอะฮะดะบะดัลลอฮิอะละมุบิลลาฮิมินรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ไม่มีคนใดคนหนึ่งเลยที่จะรู้จัก รู้เรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดีไปกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คืออัลลอฮ์เนี่ยเป็นผู้ที่รู้ดีที่สุดนะครับใน พระองค์นะว่า อันไหนยังไงเป็นอะไรที่เกี่ยวกับอัลลอฮ์เนี่ยซิฟัตคุณลักษณะพระนามอะไรต่างๆไม่มีใครรู้ในเรื่องนี้เลยอย่างแท้จริงเลยนอกจากพระองค์และถ้าจะมีคนและก็ไม่มีใครที่จะรู้เรื่องนี้ดีเท่ากับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ วะลิฮาซากานะมันฮัจญุสซะลฟิศศอลิฮิ วะมันตะบิอะฮุมฟีตะลักกี อัลอะกีดะติมักซูรอนอะลัลกิตาบิวะซุนนะห์ ฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องครับด้วยเหตุนี้เองเนี่ยด้วยเหตุที่ว่า อัลลอฮ์เนี่ยคือผู้ที่รู้ดียิ่งเกี่ยวกับ พระองค์แล้วก็รอซูลคือผู้ที่รู้ดียิ่ง นะครับต่อจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นแล้วมันฮัจของซะลัฟซอและห์แนวทางของซะลัฟนะครับแนวทางของซะลัฟแล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติตามชาวซะลัฟทั้งหลายเนี่ย สิ่งที่เป็นแนวทางในการที่จะรับอะกีดะห์เนี่ยนั่นก็คือมันจะต้องถูกจำกัดเอาไว้ในอัลกุรอานแล้วก็ในซุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ สิ่งไหนที่เป็นอะกีดะห์สิ่งไหนที่เป็นความเชื่อจะต้องถูกจำกัดเอาไว้มาในแค่ซุนนะห์มาในแค่ในกุรอานแล้วก็ซุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ฉะนั้นแล้ว สิ่งใดที่กิตาบแล้วก็ซุนนะห์เนี่ยนะครับได้บ่งชี้ไปยังสิ่งนั้น ในเรื่องราวที่เกี่ยวกับสิทธิของอัลลอฮ์ในเรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณลักษณะของอัลลอฮ์ในเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระนามของอัลลอฮ์ในเรื่องใดก็ตามที่เกี่ยวกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับสิ่งใดก็ตามที่กุรอานชี้ไปยังนั้นกุรอานบอกเป็นแบบนี้ซุนนะห์บอกเป็นแบบนี้ แน่นอนกรณีนี้นะครับ อามินูบิฮีวะตะกอดูฮูวะอามิรูบิฮีนะครับชาวสลัฟเขาก็จะทำไมเขาก็จะศรัทธาเขาก็จะเชื่อมั่นแล้วก็ปฏิบัติตามสิ่งต่างๆเหล่านั้น และ สิ่งใดก็ตามที่อัลกุรอานแล้วก็ซุนนะห์เนี่ยไม่ได้บ่งชี้ไม่ได้บอกใดๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพวกเขาก็จะ ปฏิเสธในสิ่งนี้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิเสธนะครับในสิ่งแบบนี้ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ทำไมครับแล้วก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวแล้วก็หนีไปจากสิ่งนี้ก็คือสิ่งไหนที่กุรอานแล้วก็ซุนนะห์เนี่ยไม่ได้ ชี้เอาไว้ไม่ได้บ่งบอกเอาไว้ในเรื่องใดก็ตามที่เกี่ยวกับอัลลอฮ์เนี่ยพวกเขาก็จะไม่ยุ่งนะครับก็จะไม่เกี่ยวข้องไม่ยุ่งในสิ่งต่างๆเหล่านี้ ด้วยเหตุนี้เองนะครับเราจึง พบว่าเราจึงเห็นว่าความขัดแย้งระหว่างชาวซะลัฟเนี่ยในเรื่องราวของอะกีดะห์ในหลักการยึดมั่นเนี่ยมันจึงไม่เกิดขึ้น มันจึงไม่เกิดขึ้น นะครับมันจึงไม่เกิดขึ้นเพราะอันเนื่องมาจากเขามีหลักสำคัญนั่นก็คือ ดูสิ่งบ่งชี้จากกุรอานแล้วก็ซุนนะห์ สิ่งที่เป็นจากบ่งชี้จากกุรอานแล้วก็ซุนนะห์หรือว่ากุรอานว่าแบบไหนเกี่ยวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเป็นแบบนั้นถ้าอันไหนไม่ได้ว่าหรือไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราจะต้องมากล่าวเองเอออเองหรือว่า คิดเอาเองนะครับตามกุรอานบอกตามหะดีษบอกตามซุนนะห์บอก เมื่อเวลาที่พวกเขานั้นไม่ได้มีความขัดแย้งในเรื่องราวที่เกี่ยวกับหลักอะกีดะห์อย่างมากมายเนี่ยพี่น้องครับ มันจึงทำให้กานัตอะกีดะตุฮุมวาฮิดะตันอะกีดะห์ของพวกเขาเนี่ยจึงเป็นแบบเดียวนะครับอะกีดะห์ของบรรดาซะลัฟเนี่ยจึงเป็นแบบเดียวแล้วก็ วะกานะญะมาอะตุฮุมวาฮิดะตันแล้วก็ญะมาอะห์กลุ่มชนกลุ่มก้อนกลุ่มของพวกเขาเนี่ยจึงเป็นกลุ่มเดียว เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ ตะกัฟฟะละลิมันตะมัสซะกะบิกิตาบิฮิวะซุนนะติรอซูลิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺได้รับประกันเอาไว้ได้ค้ำประกันเอาไว้แล้วครับสำหรับคนที่ยึดมั่นต่อกุรอานแล้วก็ซุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาก็จะอยู่รวมกันบนคำนี้เขาก็จะอยู่ รวมกันบนคำนี้บนสิ่งนี้นะครับ แล้วก็ ความถูกต้องในเรื่องของมุอ์ตะกอดความถูกต้องในเรื่องของหลักอะกีดะห์ก็จะเกิดขึ้นกับพวกเขาเพราะพวกเขามีจุดหลักฐานมั่นในยึดในเรื่องนี้ก็คือกุรอานแล้วก็ซุนนะห์มันจึงทำให้หลักความเชื่อของพวกเขาเนี่ยมันมีฐานมาในจุดเดียวกันก็คือจุดตรงนี้ นะครับแล้วก็พวกเขาก็จะอยู่ในกลุ่มของการเป็นมันฮัจเดียวกัน มันฮัจของพวกเขาจึงเป็นมันฮัจที่เหมือนกันเดียวกันนะครับอย่างเช่นในอายะห์กุรอานที่เชควะซันยกมาก็คือวะตะซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอัลวะลาตะฟัรรกูนะครับก็คือว่าจงยึดสายเชือกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยพร้อมเพรียงกันนะโดยพร้อมเพรียงกันและอย่าแตกออกไปจากกลุ่ม ที่เป็นสายเชือกของอัลลอฮ์ตรงนี้นะครับนั่นก็คือสายเชือกที่เป็นศาสนาที่มาจากอัลลอฮ์มาจากรอซูลอะกีดะห์ที่มาจากอัลลอฮ์อะกีดะห์ที่มาจากรอซูลต้องยึดตรงนี้แล้วก็อย่าแตกออกจากอะกีดะห์แบบนี้นะครับเพราะเนื่องจากว่านี่คือฐานสำคัญนี่คือจุดสำคัญของการเป็นปึกแผ่นในอิสลามนั่นก็คือปึกแผ่นโดยมีฐานที่มาจากความเชื่อของอัลลอฮ์ความเชื่อของรอซูล ที่เป็นฐานมั่นและเป็นมันฮัจของสลัฟในเรื่องนี้นะครับ ประการต่อมาด้วยเหตุดังกล่าวนี้เองพี่น้องครับพวกเขาทั้งหลายจึงถูกเรียกว่าเป็นฟิรกอตินนาจียะห์ก็คือกลุ่มชนกลุ่มที่รอดพ้น เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับได้ยืนยันสำหรับพวกเขาแล้วว่าพวกเขานั้นจะรอดพ้นนะครับในขณะที่นบีก็ได้บอกเอาไว้ถึงการอิฟติรอกินอุมมะติอิลาซาลาซินวะซะบะอีนะฟิรกอตันนบีได้ยืนยันเอาไว้ว่ากลุ่มชนนี้เป็นกลุ่มชนที่รอดพ้นบอก ถึงความรอดพ้นก็อันเนื่องมาจากนบีบอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวมันจะมีการแตกแยกของอุมมะนี้ไปถึง73จำพวกนะครับกุลลุฮาฟินนารีอิลลาวาฮิดะตัน ทุกกลุ่มเนี่ยจะต้อง ถูกลงโทษในไฟนรกนะครับจะนานแค่ไหนอะไรยังไงก็วัลลอฮุอะลัม เว้น กลุ่มเดียว เว้นกลุ่มเดียวเท่านั้น นะครับ และด้วยเหตุนี้เอง ท่านนบีก็จึงถูกถามถึง ฮาดีฮินวาฮิดะติถูกถามถึงกลุ่มที่เป็นกลุ่มเดียว ถูกถามถึงกลุ่มที่เป็นกลุ่มเดียวนะครับก็ละนบีจึงตอบว่าฮิยามันกานะอะลามิสลิมาอานะอะลัยฮินเยามะวะอัศฮาบีก็คือกลุ่มชนที่ ปฏิบัติตามหรือว่าเป็นแบบอย่างเหมือนฉันเนี่ย แล้วก็เหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์ของฉันในวันนี้เหมือนกับในซอฮาบะห์ของฉันในวันนี้นะครับที่นบีบอกนั่นเอง ฉะนั้นตรงนี้ก็ถูกบันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมิซีนะครับในหะดีษนี้แล้วก็มีอีกหลายท่านเลยที่บันทึกเอาไว้นะมีหลายท่านเลยมีหลายสำนวนด้วยพี่น้องครับแล้วก็มีบันทึกเอาไว้ แน่นอนพี่น้องครับจากจุดที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ว่าจะแตกแยกออกแล้วก็กลุ่มที่รอดก็คือกลุ่มที่ยึดมั่นแนวทางของท่านนบีแล้วก็บรรดาของซอฮาบะห์ ซึ่งแน่นอนตรงนี้เป็นการยืนยันในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วซึ่ง ต้องบอกว่าแน่นอนว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่นบีได้ยืนยันเอาไว้จริงแล้วนะครับเพราะ ปัจจุบันเนี่ยก็คือ มีมนุษย์บางคนเนี่ยนะครับก็คือมุสลิมบางคนหรือว่ามุสลิมหลายคนเนี่ยเขาได้วางอะกีดะห์ของเขาเนี่ยอยู่บนกอยลินกิตาบิวะซุนนะห์วางอะกีดะห์ของเขา อยู่บนอื่นจากกิตาบแล้วก็ซุนนะห์ซึ่งเดิมทีแล้วมุสลิมจะต้องวางอะกีดะห์ของเขาเนี่ยให้อยู่บนกุรอานแล้วก็ซุนนะห์แต่อันนี้วางอื่นจากกุรอานแล้วก็ซุนนะห์ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอื่นจากกุรอานและซุนนะห์ตรงนี้คืออะไรอื่นจากกุรอานซุนนะห์ในที่นี้เชควะซานก็บอกว่ามิลอิลมินกะลาม นะครับก็คือไปวางอยู่บนพวกอาลินกะลาม นะครับอาลินกะลามซึ่งวะกอวาอิดินมันติกิ อัลเมาลูไซนีอัน ฟาลาซิฟะตินยูนานี นี่เลยนะครับนั่นก็คือว่าวางอยู่บน อินมุนกะลามซึ่งเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นมรดกตกทอดมาจากปรัชญาของกรีก ปรัชญาของกรีกปรัชญา ของกรีกที่มีการพูดถึง การใช้กฎเกณฑ์ต่างๆพูดถึงหลักมันติกต่างๆหลักตรรกะต่างๆการพูดมีเหตุมีผลการใช้สติปัญญาคิดต่างๆอะไรต่างๆที่มันต้องเป็นแบบนั้นมันต้องเป็นแบบนั้นมันต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนั้นใช้หลักของเขาเรียกว่าใช้สติปัญญาในการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คิดอะไรมีเหตุมีผล แต่พี่น้องครับเหมือนที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าในหลักการศาสนาหลายต่อหลายอย่างบางครั้งเหตุและผลมันก็อธิบายไม่ได้บางครั้ง ความเชื่ออะไรต่างๆมัน ก็เป็นการถูกปกปิดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการอาจจะอธิบายเหตุผลแบบนั้นอธิบายเหตุผลแบบนี้อธิบายแบบนั้นแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่อันตรายเมื่อเวลาที่เขาอากีดะห์ของเขาที่มันต้องวางอยู่บนกิตาบแล้วก็ซุนนะห์ซึ่งหลักใหญ่ของมันก็คือเตาฟีกียะห์ก็คือเชื่อตามตัวบทที่ระบุเอาไว้ในกุรอานแล้วก็ซุนนะห์นะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของซิฟัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เมื่อเวลาคนเหล่านี้ได้เอาอะกีดะห์ของเขาเนี่ยที่เราจะต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์อยู่เหนืออัลลอฮ์ อยู่เบื้องบนนะครับต้องเชื่อว่าในเรื่องของพระหัตถ์ในเรื่องของอะไรต่างๆการลงมาอะไรต่างๆเหล่านี้มันต้องเชื่อตามกุรอานแล้วก็ซุนนะห์เพราะกุรอานก็บอกแบบนี้ซุนนะห์ก็บอกแบบนี้แต่เนื่องจากพอเวลาไปวางอะกีดะห์ให้อยู่บนหลักปรัชญาต่างๆเหล่านี้แน่นอนมันก็เกิดสติปัญญาว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าอัลลอฮ์โกรธมันไม่ได้โกรธแล้วเดี๋ยวมันเหมือนมนุษย์โกรธแล้วมันเป็น คุณลักษณะที่มันไม่ดีมันจะใช้แบบนั้นไม่ได้เป็นพระเจ้าจะใช้ลักษณะคุณลักษณะแบบนั้นไม่ได้มันก็เลยมีการตีความออกไปจากคำคำนี้มันก็เลยมีความคิดค้นอะไรต่างๆที่เปลี่ยนแปลงคำอะไรต่างๆอัลลอฮ์อยู่ เบื้องบนไม่ได้อยู่แล้วมันเดี๋ยวมันมีทิศมีทางมีอะไรคือมันคิดมั่วไปหมดเลยนะครับมันคิดนู่นคิดนี่คิดอะไรหมดจนกระทั่งผลที่ตามมาก็คือ ต้องทำการเปลี่ยนแปลงคำต้องทำการอธิบายคำใหม่เปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเหล่านี้นี่เป็นผลพวงมาจากการที่ไม่ได้เอา อะกีดะห์วางอยู่บน กุรอานแล้วก็ซุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนแปลงคำการแตกแยกในหลักอะกีดะห์ขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงคำการหันเหคำอะไรต่างๆที่มันมีแล้วก็การแตกแยกในเรื่องของหลักความเชื่อหลักอะกีดะห์หลักยึดมั่นนั้นมันจึงทำไมมันจึงเกิดขึ้นมันเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิด73จำพวกขึ้นมานะครับมันเกิดความแตกแยกจากอะไรเกิดความแตกแยกจากความคิดอะไรต่างๆเรื่องอีมานนะครับเรื่องอีมานแบบนั้นอีมานไม่ต้องเกี่ยวกับร่างกายอีมานเชื่ออัลเลาะห์แล้วจะทำอะไรก็ได้แบบลักษณะแบบนี้หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของกอดอกอดัดอัลเลาะห์ไม่ได้กำหนดเราอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่เป็นผลพวงนะครับมิมมานะตยาอันฮุอิคติลาฟุลกะลิมะติก็คือมันเป็นผลพวงที่ทำให้เกิดความแตกแยกนะครับของหลักความเชื่อของอะกีดะห์ต่างๆแล้วก็วัตฟัรรุกุลญะมาอะห์แตกทำให้ญะมาอะห์ที่เป็นญะมาอะห์แบบอะกีดะห์สลัฟเนี่ยนะครับ ที่ต้องเป็นอะกีดะห์แบบเดียวเนี่ยมันได้แตกแยกออกได้แตกออกแล้วก็มันทำให้สิ่งต่างๆในสังคมอิสลามในสังคมมุสลิมอะไรต่างๆนะครับมันแตกแยกออกเป็นหลักความเชื่อเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็นี่เป็นบทย่อยที่2นะครับที่เป็นการบ่งชี้เป็นการบอกให้รู้ว่ามันฮัจสลัฟนั้นเนี่ยนะครับหลักใหญ่ของพวกเขานั้นก็คือกุรอานซุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่จะไปยึดโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของหลักความเชื่อเรื่องของอะกีดะห์นั่นเองนะครับก็อินชาอัลลอฮ์พี่น้องครับนี่เป็นบทย่อยที่2ของหนังสืออะกีดะตุตเตาฮีดนะครับซึ่งเชควะซันก็ได้อธิบายหลักสำคัญของชาวสลัฟเอาไว้นั่นเองให้เราได้ ปฏิบัติตามให้เราได้รู้ให้เราได้ระมัดระวังโดยเฉพาะกฎเกณฑ์อะไรต่างๆของนักปรัชญาอะไรต่างๆเอาเข้ามาในศาสนาเอาเข้ามาในหลักอะกีดะห์และทำให้หลักอะกีดะห์ของเรานั้นมันต้องเปลี่ยนแปลงไปมันต้องหันเหอะไรบางอย่างไปเพื่อให้มันสมเหตุสมผลอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องทั้งสิ้นนะครับก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์